คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร หน่วยล่างนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ลุงเนียงก็ได้ลงสูตรสิบบนให้ไปแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะลงเป็นสูตรหน่วยบนนะครับ ก็เอาไปจับคู่กันดูนะครับ สูตรนี้นะครับที่จริงมันเป็นสูตรเก่านะครับ ที่ลุงเนียงได้ทำไว้นะครับ แต่ไม่ได้ลงให้ ให้ท่านผู้ชม ได้ ชมกันนะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานั้น ทีนี้ ก็ พอดีมัน ก็เข้าอีกนะครับ ก็ลุงเนียงก็เลย นำมา เสนอให้ท่านผู้ชมได้ติดตาม ต่อไปเลยนะครับ สูตรนี้จะว่าเป็นสูตรใหม่ก็ใช่สูตรเก่าก็ใช่นะครับ ซึ่งลุงเนียงก็ นำมา ให้ท่านผู้ชมได้พิจารณากันนะครับ มาดูการคำนวณก็ง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ก็การคำนวณก็ ตั้งรางวัลที่หนึ่งลงไปตั้งหกตัวเลยนะครับ แล้วก็เลขท้ายสองตัวท่านจะตั้งลงไปก็ได้ไม่ตั้งก็ลงไปก็ได้นะครับ เพราะไม่มีส่วนในการคำนวณนะครับ การคำนวณคือเอาหลักแสน บวกกับ หลักพัน แล้วก็มาบวกกับหลักหน่วย แล้วก็บวกห้าคงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้นำผลลัพธ์มาบวกหนึ่งคงที่ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ อ่ะเรามาเริ่มคำนวณกันเลยนะครับ แปดบวกสามเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองก็เป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกห้า เก้า แปดนะครับ สูตรนี้เป็นหลักสูตรหลักหน่วย เพราะฉะนั้นเราก็หลักหน่วยเท่านั้นนะครับ หลักหน่วยคือเลขแปดนะครับ หลักหน่วยนะครับ ก็เข้าที่เลขแปดนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังงวดนี้ก็มาตามนัดนะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา เก้าบวกสามเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกห้าก็เป็นยี่สิบห้านะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือห้า ห้าบวกหนึ่งก็เป็นหกนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออก หนึ่ง หนึ่ง หกนะครับ หลักหน่วยคือ หกนั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลขหก งวดต่อมานะครับ เก้าบวกศูนย์ก็เป็นเก้า เก้าบวกหกก็เป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าก็เป็นยี่สิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออก หก เก้า ศูนย์นะครับ หลักหน่วยก็คือศูนย์ ก็เข้าที่เลขศูนย์นะครับ สถิติวันนี้นะครับ สูตรหน่วยล่าง เออ สูตรหน่วยบน สูตรนี้นะครับ ลุงเนียงได้นำมาทำย้อนหลังให้ดูทั้งหมดนะครับ สิบงวดนะครับ วันนี้สิบงวดเลย เดินดีเดินยาวเลยนะครับ วันนี้นะครับ เป็นสูตรที่เดินยาวนะครับ งวดต่อมานะครับ สองบวกห้าก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าก็เป็นสิบสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง บวกหนึ่งก็เป็นสามนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกห้า เก้า สามนะครับ หลักหน่วยก็คือสาม นะครับ ก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมานะครับ ห้าบวกศูนย์ก็เป็นห้า ห้าบวกสามก็เป็นแปด แปดบวกห้า ก็เป็นสิบสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกหนึ่งก็ได้สี่นะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกห้าศูนย์สี่นะครับ ห้าศูนย์สี่ หลักหน่วย ก็คือสี่ ก็เข้าที่เลขสี่นะครับ สูตรนี้ทำง่ายๆนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับ บวกกันแค่สามตำแหน่ง สามตัว สี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ งวดต่อมานะครับ ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสี่เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าก็เป็นยี่สิบสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสอง สองบวกหนึ่งก็ได้สามนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกห้าศูนย์สามนะครับ ห้าศูนย์สาม หลักหน่วยก็คือสาม ก็เข้าที่เลขสามนะครับ งวดต่อมานะครับ สี่บวกสี่ก็เป็นแปด แปดบวกสามก็เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าก็เป็นสิบหกนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกหนึ่งก็ได้เจ็ดนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกสาม สาม หกนะครับ หลักหน่วยก็คือหกนั่นเองนะครับ ก็เข้าที่เลขหก มาดูงวดต่อมาเลยนะครับ งวดต่อมา สามบวกเจ็ดก็เป็น สิบนะครับ สิบบวกหกก็เป็นสิบหก สิบหกบวกห้าก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับ ต่อมาสามตัวบนก็ออกศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ หลักหน่วยก็คือหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่เลขหนึ่ง นะครับ งวดต่อมานะครับ งวดต่อมา สี่บวกเจ็ด ได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหนึ่งก็ได้สิบสอง สิบสองบวกห้าก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ งวดที่ผ่านมา งวดที่ผ่านมานี่เองออกอะไรครับ สามตัวบนออก แปด หก แล้วก็เจ็ดนะครับ หลักหน่วยก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ทีนี้มาดู งวดประจำวันที่หนึ่ง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งกระดาษแผ่นนี้หมดแล้วเรามาต่อกระดาษแผ่นใหม่กันนะครับ กระดาษแผ่นใหม่ ก็ นี่เลยครับ งวดประจำวันที่ วันที่ หนึ่งเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มาดู ศูนย์บวกห้าได้ห้า ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้าก็เป็นสิบเจ็ดนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เจ็ด นะครับ เจ็ด บวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ เอาละครับสำหรับหลักหน่วยบน สองตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้นะครับ เลขที่ได้ก็คือ เจ็ดและก็แปดนะครับ เจ็ดและก็แปด แล้วเรามารอรุ้นกันนะครับสำหรับวันที่หนึ่งนะครับ เดือนกันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เรามารอลุ้นกันนะครับ ก็สำหรับ หลักหน่วยบนสองตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้เลขที่ได้ก็คือ เจ็ดและก็แปดนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็ให้ท่านผู้ชม นำนำไปพิจารณาดูนะครับว่า ชอบเลขตัวไหนชอบหรือไม่ชอบนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีตังใช้นะครับสำหรับลุงเนียงเองก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ